ก็สวัสดีแฟนๆนะครับแฟนๆช่องนะครับแฟนๆที่ติดตามช่อง เอส อาร์ Channel นะครับ รอสมาชิกสักครู่นะฮะ ฝันฝันตั้งแต่เมื่อวานนะแต่ พอดีฝนตกหนักเลยไม่มีโอกาสได้ไลฟ์บอกพี่ๆนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีด้วยนะครับวันนี้เป็นวัน ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับวันพืชมงคลนะครับ ก็หลายๆพื้นที่นะครับฝนตกหนักนะครับ อย่างที่สุรินทร์เองเนี่ยก็ตกหนักนะครับเมื่อวานก็ลม เข้ามานะครับลมพัดมาแรงมากวันนี้ฝนตกหนัก นะครับผมจะเล่าความฝันนะครับซึ่งฝันตั้งแต่คืนเมื่อวานนะคืนเมื่อวาน ไม่ทราบว่าจะออกไม่ได้ติดตามนะครับเลขฮานอยว่าว่าออกตัวไหนนะครับ ว่าจะไลฟ์ตั้งแต่เมื่อวานนะครับแต่ติดที่ว่า มีลมแรงนะครับมีลมแรงมากก็เลยไม่กล้านะครับไม่ได้ไลฟ์บอก นะครับก็เลยมาบอกวันนี้แทนละกันนะครับ ผมฝันเป็นครั้งแรก นะครับที่ฝันเห็นตัวเลขนะครับฝันว่า ตัวผมเองนะครับฝันว่าได้ไปร่วมงานศพ ที่ไหนไม่ทราบนะครับ แล้วก็ ไป ซื้อสุราผ่าน ผ่านเว็บไซต์นะครับแล้วก็เว็บไซต์เนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษลด นะครับลดค่าเหล้าเหลือเจ็ดบาทเจ็ดสิบเอ็ดสตางค์ นะครับ ค่าเหล้าเจ็ดบาทเจ็ดสิบเอ็ดสตางค์เหล้ายี่ห้ออะไรไม่ทราบ จำไม่ได้นะครับ ซึ่ง ตื่นมาก็พยายามจำนะเจ็ดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเจ็ดหนึ่งซึ่งไป ไปขอที่ไหนก็ ไม่ไม่พบเลขนี้นะไม่เจอเลขนี้นะ เป็นเลขที่ แตกไปจากเพื่อนเลยนะครับเป็นเลขที่แตกไปจากเพื่อน ไปหาที่ไหนไปขอโชคจากที่ไหนก็ยังไม่เคยเห็นเลขตัวนี้นะครับ จากที่เห็นก็คือเจ็ดแปด เจ็ดเจ็ดประมาณนี้นะฮะ แต่ที่ความฝันนะครับเป็นฝันเป็นเจ็ดหนึ่ง นะครับเจ็ดเจ็ดหนึ่งผมก็ไม่ได้ติดตามว่า นะครับไม่ได้ติดตามว่าเมื่อวานเนี่ยฮานอยออกตัวไหนนะครับ ยังไงหาก พี่ๆท่านไหนพอทราบก็รบกวนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ นะครับวันนี้ก็น่าจะไม่ทันละมั้งฮานอยนะครับเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับ ฝันตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ซึ่งวันนี้ที่สุรินทร์เองเนี่ยก็เกิดพายุฝนนะครับตกหนักตกอย่างหนักเลยนะครับ หลายๆพื้นที่นะครับก็หลังคาก็เปิดไปหลายหมู่บ้านหลายหลังคาเรือนนะครับ ยังไงก็ ขอให้แฟนๆช่องทุกท่านนะครับระมัดระวังด้วยนะครับระมัดระวังด้วยนะครับขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะครับ สำหรับงวดวันที่สิบหกพฤษภาที่จะถึงนี้นะครับ ยังไงก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับ กับตัวเลข เดี๋ยว ใกล้วันผมจะมาสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าได้เลขตัวไหนแล้วก็เลขตัวไหนจะเด่นนะครับ โอเคนะครับก็สวัสดีแฟนๆช่องทุกท่านด้วยนะครับ มีอะไรมาทักทายกันได้มาทักทายกันได้นะครับ เลขความฝันนะครับเจ็ดเจ็ดหนึ่ง แต่ตัวนี้นะครับเจ็ดแปด เจ็ดแปดซื้อตั้งแต่ ตั้งแต่ อันนี้มันงวดหนึ่งเมษาเนาะนะครับ งวดหนึ่งเมษา จนจะผุแล้ว รักษาไว้อย่างดีนะครับ จะผุแล้ว ไว้นานมาก รอลุ้นวันที่สิบหกนี้พร้อมกันนะครับ เจ็ดแปด ตอนนั้นรู้สึกว่า สี่เจ็ดแปดหรือหนึ่งเจ็ดแปดตามหาอยู่นะครับแต่ไม่มีมีแต่หกเจ็ดแปด ซึ่งเป็นเลขที่ได้มาจาก ตอนนั้นเนี่ยไป ถวายพระประธานที่วัดเขตชายแดน เขตชายแดนนะครับอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่ง ประธานนะ ประธานที่นำ สร้างพระประธานมาถวายวัดนะครับ ได้ฝัน ฝันว่าพระประธานเนี่ยตะโกนบอก ตัวเลขสามตัวนะครับ หนึ่งเจ็ดแปด นะครับขออภัยหนึ่งเจ็ดแปดหรือสี่เจ็ดแปด น่าจะหนึ่งเจ็ดแปดนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับเลขสามตัวนะครับ ตะโกนบอกมาเลยเลขตัวนี้นะครับ หนึ่งเจ็ดแปด แต่หาไม่ได้หาได้แค่สองตัวชื่อเจ็ดแปด ก็เลยหวังว่า มันก็ผ่านมาสองงวดแล้วเนาะไม่ออก ผมก็หวังว่าน่าจะออกอยากให้ออกแล้วกันเนาะจะได้ พอมีทุนทรัพย์ในการต่อชีวิตนะครับเพราะว่าโควิด สิบเก้า เนี่ย ทำร้ายเศรษฐกิจในกระเป๋าตังค์เราอย่างมากนะครับ ท่านใด เก็บเลขนี้ไว้ในกระเป๋าเก็บไว้ให้ดีนะครับเก็บไว้ให้ดีใกล้จะถึงแล้ววันที่สิบหกนี้เอง นะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดี สำหรับ ตัวเลขที่ท่าน สำหรับตัวเลขที่ท่านซื้อนะครับตัวเลขที่ท่านเสี่ยงโชคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขไหนก็แล้วแต่ขอให้โชคดี นะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันเรื่อยมานะครับเดี๋ยวใกล้วันที่สิบหก ใกล้วันหวยออกเนี่ยผมจะสรุปตัวเลขให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงวันนี้ ก็ขอยุติการไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ